อัตราเร็วของเสียงในตัวกลางนี้เป็นแพทสองนะฮะ อัตราเร็วของเสียงในตัวกลางชิ้นหนึ่งเท่ากับสองคูณสิบยกกำลังสามเมตรต่อวินาทีเนาะให้ความเร็วมา ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างการกระจัดของตัวกลาง และเวลาเป็นดังรูปคลื่นตัวกลางนี้มีความยาวคลื่นกี่เมตรหาแลมดา ข้อนี้หาแลมดาโอเคไหม ให้อะไรมาให้ v ก็หาแลมดาก็เริ่มจากสูตรเนาะ v เท่ากับ f แลมดาหรือแลมดาส่วนคาบได้หมดเลยสามตัวนี้เนาะ ข้อนี้เขาให้อะไรมาแล้วครับเขาให้แลมดามาแล้วนี้ก็ต้องหาความถี่หรือคาบของคลื่นก็ได้โอเคไหม เราจะหาจากไหนล่ะคาบของคลื่น ก็ไม่ยากถูกไหมเพราะว่าอะไรนี่ไง นี่คืออะไร เมื่อคลื่นนะครับใช้เวลาไปสองวินาทีคลื่นเคลื่อนที่ไปได้ถึงครบหนึ่งลูกในเวลา สองวินาทีถูกไหมเพราะฉะนั้นดูจากอันนี้ได้เลยนะคาบจะมีค่าเท่ากับสองแต่จงระวังให้หนักนะครับเมื่อใดก็ตามที่ โจทย์ให้มาเป็นกราฟเนี่ยให้ระวังหน่วยให้ดีนะครับตรงนี้ หน่วยให้ดีเนาะ โอเคไหม t เท่ากับสองมิลลิวินาทีเนาะ อ่า แล้วก็มาครับต่อครับก็ครบแล้วนี่เราอยากหาอะไร เราอยากหาความ ยาวคลื่นถูกไหมอยากหาความเร็วความยาวคลื่นขอให้ความเร็วมาเนาะ ความยาวคลื่นเท่ากับ ความยาวคลื่นเท่ากับความเร็วนะเมื่อกี้คือสองคูณสิบยกกำลังสามคูณด้วยคาบเนาะความยาวคลื่นเท่ากับ ความเร็วคลื่นคูณด้วยคาบคาบเป็นสองมิลลิวินาที เป็นสองมิลลิวินาทีเนาะตัวนี้ เป็นสองมิลลิวินาทีสุดท้ายแล้วเนี่ยความยาวคลื่นของเราจะได้เท่ากับ สี่ เมตรนะครับสี่เมตรเนาะ สี่เมตรนะครับตัวนี้ ตีกรอบให้ตีกรอบ เป็นสี่เมตรนะครับความยาวคลื่นของเราเห็นไหมแพทสองก็ถามง่ายๆอย่างนี้ได้เหมือนกันโอเคไหมถ้าออกมาอย่างนี้อีกก็อย่าพลาดนะครับสี่เมตรเนาะ อ่าข้อนี้ครับข้อหกครับ ข้อหกเขาบอกว่าเมื่อสังเกตคลื่นตามขวางขบวนหนึ่งพบว่ามีคลื่นสามลูกในช่วงความยาวสามเมตรยังไงเลยเนี่ย โดยคลื่นแต่ลูกใช้เวลาในการเคลื่อนที่ผ่านช่วงความยาวนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีอนุภาคบนคลื่นจะเปลี่ยนจากสันคลื่นเป็นท้องคลื่นที่อยู่ติดกัน ในเวลากี่วินาที คำถามงงมาก คือเหมือนเขาหาอะไรเขาหาเวลาเนาะกี่วินาทีก็ต้องเวลาอยู่แล้วเนาะแต่ว่ารูปก่อนแล้วกันนะครับมันจะงงๆหน่อยเนาะ ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยครับเขาบอกว่านะครับ ขบวนหนึ่งมีคลื่นเกิดขึ้นสามลูกนะครับหนึ่งลูก สองลูกสามลูกนะครับสามลูกนี้ต้องนับทั้งไอ้นี่นะต้องนับทั้งยอดคลื่นและท้องคลื่นนะครับถึงจะนับเป็นหนึ่งลูกเนาะและเขาบอกสามไอ้สามคลื่นเนี่ยไอ้สามลูกเนี่ยมีความยาวทั้งหมดเนี่ยสามเมตร ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราได้อะไรล่ะครับเพราะฉะนั้นได้ว่าลูกเดียวเนี่ยยาวเท่าไหร่เอ่ย ลูกเดียวคือยาวหนึ่งเมตรถูกไหมแล้วก็เท่ากับอะไรด้วยเท่ากับแลมด้านั่นแหละแลมด้าของคลื่นนี้ถูกไหม อ่า เข็มไหมทีนี้ทีนี้ เขาให้อะไรมาอีกเขาบอกว่าคลื่นแต่ลูกใช้เวลาเคลื่อนที่ผ่านช่วงความยาวนี้ ใน ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีช่วงความยาวนี้คือเท่าไหร่ครับ ช่วงความยาวนี้ก็คือกี่เมตร สามเมตรนะครับช่วงความยาวนี้สามเมตรและใช้เวลาวิ่งผ่าน ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีนะครับเซกอย่างนี้วินาที ถามแสดงว่าเขาบอกอะไรเรามาเนี่ย บอก ความเร็วถูกไหมความเร็วเท่ากับ s ส่วน t ถูกไหมซึ่งขนาดจะมีขนาดเท่ากับสามส่วน ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือมีขนาดเท่ากับ ความเร็ว ความเร็วมีขนาดเท่ากับสองนะครับ สองเมตรต่อวินาทีอย่างนี้ นะครับความเร็วความเร็วขึ้นนะเท่ากับสองเมตรต่อวินาทีโอ้รู้ความเร็วรู้แลมด้าแลมด้าก็รู้ ทีนี้หาอะไรของคลื่นก็หาได้แล้วใช่ไหมหาอะไรของคลื่นต่อดีอีกตัวนึงที่ยังไม่รู้ v เท่ากับแลมด้าส่วนคาบก็ได้เนาะ จะได้ว่านะครับ คาบของเราจะมีขนาดเท่ากับเอา v เอาแลมด้าหารด้วย v แลมด้าเป็นหนึ่งเมตรเนาะ v เป็นสองนะครับเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น คาบของเราก็จะมีขนาดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองวินาทีนะครับอันนี้คือคาบเนาะคาบคาบคาบ คลื่นขบวนนี้มีคาบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองวินาทีเขาบอกว่าจงหาเวลาที่ใช้จากยอดคลื่นถึงท้องคลื่นที่อยู่ติดกันตัวนี้เวลาตรงนี้ เวลาตรงนี้เนี่ยมีขนาดเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าเด็กๆต้องแม่นเนาะเพราะว่าจากจุดนี้ครับจากจุดนี้ถึงจุดนี้ก็ได้จุดนี้ถึงจุดนี้ก็คือคลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งลูกใช่ไหมการที่คลื่นจะเคลื่อนที่ครบหนึ่งลูกคลื่นต้องเคลื่อนที่ได้เวลาเท่าไหร่ครับ ได้เวลาเท่ากับคาบถูกไหมคาบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแค่จากยอดคลื่นถึงท้องคลื่นเนี่ยก็จะใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ทีก็เลยจะเท่ากับ คาบส่วนสองนั่นเองนะครับ ทีเท่ากับคาบส่วนสองเนาะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคาบของคาบของเราเป็นเศษหนึ่งส่วนสองงั้นครึ่งของคาบก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เศษหนึ่งส่วนสี่เนาะคำตอบพี่ขอมาเขียนตรงนี้เนาะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะวินาทีตรงนี้ โอเคไหมคำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับวินาทีนะ ข้อนี้เขาบอกว่านะครับออกแรงดึงปลายนะมีมีอยู่สองรูปนะครับรูปหนึ่งรูปสอง ปริมาณใดต่อไปนี้ของทั้งสองของระบบเท่ากันเสมอ ปริมาณใดต่อไปนี้ของทั้งสองระบบที่เท่ากันเสมอ เท่ากันเสมอนะครับ ข้อนี้เนี่ยที่พี่เลือกมาเพราะมีนี่การได้เปรียบเชิงกลนะครับลองมาวิเคราะห์ดูว่าสองอันนี้มีการได้เปรียบเชิงกลหรือว่าเสียเปรียบเชิงกลเป็นยังไง ดูรูปแรกก่อนนะครับรูปแรกนะครับเราดึงลงด้วยอันนี้ถูกไหมสมมุติเราดึงด้วยอัตราเร็วคงที่นะครับนี่อัตราเร็วคงตัวเนาะ งั้นก็แสดงว่ามวลสิบกิโลกรัมเนี่ยเราคิดที่ระบบสิบกิโลกรัมเนาะ ระบบสิบกิโลกรัมเนี่ยสมดุลอยู่เพราะว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เพราะฉะนั้นเขียน free body diagram ก็จะมี T แล้วก็จะมี เอ็ม จี เนาะสิบ เอ่อหนึ่งร้อยก็ได้ครับ แล้วก็จะได้ว่าข้อนี้นะครับ T หรือว่าแรงดึงของเราเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนิวตันอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ เรายังมาวิเคราะห์ข้อนี้บ้างนะฮะ มาวิเคราะห์ฝั่งนี้บ้างเนาะ ฝั่งนี้พี่เขียน ให้ตัวล่อตรงนี้เป็นจุดสนใจนะฮะขึ้นก็จะมีแรง T นะครับ ซึ่ง T สองตัวเนี่ยเท่ากันเนาะแล้วก็จะมี เอ็ม จี ก็คือหนึ่งร้อยเราจะได้ว่านะครับ ตัวนี้ T ของเราตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ สอง T เท่ากับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้น T ของเราเท่ากับเก้า ห้าสิบเนาะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแรงดึงของสองฝั่งเป็นไงกัน ไม่เท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นแรงดึงไม่เท่าครับตัดทิ้งนะฮะ โอเคไหม เขาบอกว่า ดึงอัตราเร็วสูงขึ้นหนึ่งเมตรเราจะดึงให้มวลนี้สูงขึ้นหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตร เรามาดูข้อห้าก็ได้ครับระยะทางที่ปลายเชือกเคลื่อนที่ลงนะครับ ถ้าเราสังเกตรูปขวามือก่อนนะขวามือก่อนนะเราดึงเชือกลงมาหนึ่งเมตรมวลสิบกิโลกรัมนี้ก็จะขึ้นหนึ่งเมตรถูกไหมแสดงว่าอ่าดึงหนึ่งเมตรขึ้นหนึ่งเมตร อ่าดึงหนึ่งเมตรขึ้นหนึ่งเมตรเนาะดูรูปซ้ายมือครับ ถ้าเราดึงเชือกตรงนี้ลงมาหนึ่งเมตร ไอเชือกสองเส้นไอเชือกเนี้ย ไอระบบก้อนตรงเนี้ยมันจะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยระยะทางเท่าไหร่ ระยะทาง ศูนย์จุดห้า เมตรครับครึ่งหนึ่งถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราดึงเชือกตรงนี้แค่หนึ่งเมตรเชือกตรงนี้ที่มันพันมาเนี่ย มันต้องอ่ามันต้องใช้ระยะทางถึงสองเท่านะครับเด็กๆเห็นเนาะมันต้องใช้ระยะทางถึงสองเท่าในการเคลื่อนที่ขึ้นตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอันนี้ดึงแค่หนึ่งเมตรดึงลงหนึ่งเมตรเนี่ยไอ้มวลเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นได้แค่ ศูนย์จุดห้า เมตรเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ไอ้ตัวสิบกิโลกรัมเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นหนึ่งเมตรเราต้องดึงลงมาเท่าไหร่ สองเมตรถูกไหมเราต้องดึงลงมาสองเมตรนะครับสิบกิโลกรัมถึงจะขึ้นอ่าถึงจะขึ้นไปหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้น ระยะที่ดึงเชือกก็ไม่เท่ากันอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับ อันนี้ใช้สองเมตรกับหนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ใช้อันนี้มี ห้าสิบ นิวตันเนาะห้าสิบ นิวตัน กับหนึ่งร้อย นิวตันนะไม่เท่ากันเนาะ โอเค ทีนี้การได้เปรียบเชิงกลเนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับ รูปซ้ายมือการได้เปรียบเชิงกลรูปซ้ายมือนะครับ รูปซ้ายมือมีการได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่แล้วออกแรงเท่าไหร่รูปซ้ายมือ ออกแรงห้าสิบนิวตันถูกไหม ออกแรงห้าสิบนิวตันแต่ยกของได้ ยกของได้ร้อยนิวตันเพราะฉะนั้นความได้เปรียบเชิงกลเป็นเท่าไหร่ครับสองถูกไหม อันนี้ล่ะ ออกแรงร้อยนิวตันยกน้ำหนักร้อยนิวตันการได้เปรียบเชิงกลเป็นหนึ่งนะครับเพราะการการได้เปรียบเชิงกลไม่เท่ากัน โอเคไหม โอเคไหม นี่อัตราเร็วของมวลทั้งสองแน่นอนว่าก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกอ่าฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่เท่ากันคืองานของแรงดึงเพราะว่าอะไรดูดูนะงานของแรงดึงเกิดจากอะไรครับ งานของแรงดึงเกิดจาก F คูณกับ S ถูกไหม F dot กับ S ถูกไหม อ่ารูปที่หนึ่งก่อนรูปที่หนึ่ง F ของรูปที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับอ่ารูปที่หนึ่งเป็นรูปนี้เนาะอันนี้เป็นรูปสองนะฮะ F ของลูกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย S ของลูกที่หนึ่งเป็นดึงเป็นหนึ่งเมตรถูกไหมก็เท่ากับหนึ่งร้อยจูลนะฮะ นี่รูปสองบ้างนะฮะรูปสอง รูปสองเปลี่ยนสีก็ได้ รูปสองเนาะ รูปสองงานของแรงดึงรูปสองเป็นเท่าไหร่ฮะ ห้าสิบนิวตันถูกไหมแต่ว่าลูกสองต้องดึงด้วยระยะทางเท่าไหร่ สองเมตรถูกไหมเพราะฉะนั้นงานของลูกสองเป็นหนึ่งร้อยจูลนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสามนะครับใช้หนึ่งร้อยจูลเท่ากันนะไม่ว่าจะระบบไหนนะฮะ อ่าโอเคไหม ข้อสิบสองครับเขาบอกว่า วางวัตถุหน้ากระจกเงานูนนะครับที่มีรัศมีความโค้งหนึ่งเมตรรัศมีความโค้งคืออะไรคือ C ถูกไหมซึ่ง C เท่ากับสองโฟกัสนะสองโฟกัสตัวนี้ เขาบอกว่าวัตถุอยู่ห่างจากผิวกระจกเงานูน หนึ่งจุดห้า เมตรอันนี้คือระยะ ภาพถูกไหมเอออันนี้คือระยะวัตถุถูกไหมระยะวัตถุเป็น S เนาะ ถ้าถามว่าข้อใดถูกต้องก็คือถามว่าภาพที่เกิดเนี่ยจะเกิดภาพอะไรและอยู่หน้ากระจกหรืออยู่หลังกระจก อันนี้วิเคราะห์ก่อนนะครับวิเคราะห์ก่อนว่า กระจกเงานูนจะเกิดภาพอะไรครับ ภาพเสมือนถูกไหม และภาพเสมือนของกระจกจะเกิดหน้ากระจกหรือหลังกระจกครับ ภาพเสมือนนะครับของกระจก จะอยู่ หลังกระจกนะครับภาพเสมือนของกระจกเนาะอยู่หลังกระจกเนาะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่อยู่หน้ากระจกเนี่ยตัดทิ้งนะครับ โอเคไหมเพราะว่า กระจกนูนกระจกนูนนะสร้างได้แต่ภาพเสมือนและภาพเสมือนต้องอยู่หลังกระจกงั้นภาพจริงก็ตัดทิ้งด้วยครับ เห็นไหมครับข้อนี้เหลืออยู่สองช้อยส์แล้วนะครับคือสามกับสี่นะครับทีนี้จะหาค่าเนี่ยได้เท่าไหร่ก็ต้องคิดเลขเนาะนี้สมการของเรามีอยู่สมการเดียวครับหนึ่งส่วน f นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนระยะภาพบวกด้วยหนึ่งส่วนระยะเอ่อระยะวัตถุเนาะบวกด้วยหนึ่งส่วนระยะภาพนะครับ การคำนวณในเรื่องนี้จะไม่ค่อยยากมากนะครับแต่เด็กๆต้องระวังมึนต้องระวังมึนตัวแปรนะครับโอเคไหม ฉะนั้นเขาบอกว่ารัศมีความโค้งหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นโฟกัสเท่าไหร่ครับ โฟกัสต้องเท่ากับห้าสิบเซนนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงครับเรื่องนี้เด็กๆใช้หน่วยเซนได้เลยโอเคไหมครับ ในทุกอันเนี่ยเด็กๆใช้หน่วยเซนได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่ง หนึ่งส่วนโฟกัสเนี่ยหนึ่งส่วน f ต้องเป็นหนึ่งส่วนห้าสิบเนาะทีนี้แหละครับ หนึ่งส่วนห้าสิบบวกหรือลบครับ กระจกนูนนะครับกระจกนูนความยาวโฟกัสต้องติดลบนะครับพี่จะเน้นตัวนี้มากๆนะครับก็คือต้องติดลบนะครับ เท่ากับระยะวัตถุครับระยะวัตถุเป็น หนึ่งจุดห้า เมตรหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนแต่ถ้าเกิดเด็กๆใช้เซนในอันไหนแล้วต้องใช้เซนในทุกอันเลยนะโอเคไหมถ้าเกิดใช้เซนในความยาวโฟกัสแล้วก็ต้องใช้เซนในระยะวัตถุบวกด้วยระยะภาพด้วยเนาะซึ่งระยะภาพเราต้องการหานี้ s dash ตรงนี้เด็กจะได้ว่าเนี่ยครับ s dash ของเราจะมีขนาดเท่ากับ ลบนะครับลบ สามร้อยนะครับส่วนแปดเซนติเมตรนะครับเซนติเมตร ครับอันนี้คือคำตอบของน้องๆนะครับ น้องๆจะได้ว่านะครับ s dash ของน้องๆจะได้สามร้อยส่วนแปดเซนติเมตรหรือว่าคำตอบจริงๆก็คือเป็นอะไร อันนี้ไปย้ายย้ายข้างนะไม่ยากนะครับย้ายข้างคิดเลขนะครับ หรือเอ่อได้เอ่อ s dash จะเท่ากับ สามส่วนแปดเมตรนะครับคำตอบก็จะเป็นข้อ สามนะครับคำตอบเป็นข้อสามเนาะ อันนี้นะฮะ ครับโอเค ข้อสิบสองครับเป็นแพทสองนะครับถามว่าในการทดลองเพื่อศึกษาปรากฏการณ์นะครับโฟโตอิเล็กทริกความต่างศักย์ระหว่างขั้วแอโนดและแคโทดจะถูกปรับเพื่อนำไปสู่นะครับการทราบค่าใดของปริมาณใดนะครับ ความต่างศักย์ระหว่างขั้วนะครับ โอ้เหมือนกับเพิ่งเคยพูดมาเมื่อกี้เลยถูกไหมอันนี้มันคืออะไรครับ มันคือ มันคืออะไรเอ่ย มันคือความต่างศักย์อะไร ความต่างศักย์หยุดยั้งนะครับหยุดยั้งเนาะ มันคือความต่างศักย์หยุดยั้งเนาะ ซึ่งเอาไว้ทำอะไรครับหาพลังงานจลน์นะครับหาพลังงานจลน์เนาะงั้นไม่สี่ก็ห้าแน่นอนเนาะ ไม่สี่ก็ห้าแน่นอนนะครับเอ๊ะถามหาว่าหาพลังงานจลน์สูงสุดหรือต่ำสุดครับ ตัวอิเล็กตรอนนะครับที่หลุดออกมาเนี่ยมันจะมีพลังงานจลน์เท่ากันไหม ไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าตัวฟังก์ชันงานเนี่ย ฟังก์ชันงานเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัวฟังก์ชันงานเนี่ยมันอของโลหะบางชนิดเนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันงานหลายตัวเนาะเพราะฉะนั้น อี เค ที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรเราต้องการใส่ วี เอส เข้าไปนะครับใส่ วี เอส เข้าไปเนาะ ใส่ วี เอส เพื่อที่จะหยุดนะครับเพื่อที่จะหยุดนะครับตัวที่มีพลังงานจลน์ลองเดาซิว่าสูงสุดหรือต่ำสุด เราต้องหยุดตัวที่มีพลังงานจลน์สูงสุดเนาะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านะครับถ้าเราหยุดตัวที่พลังงานจลน์สูงสุดได้ตัวที่พลังงานจลน์ต่ำสุดก็หยุดตามไหม แน่นอนถูกไหมครับเพราะเราหยุดตัวสูงสุดตัวที่แรงสุดเนี่ยเราหยุดได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่แรงรองลงไปเนี่ยเราก็หยุดได้แน่นอนเนาะ ถ้าเกิดเราไปหยุดแค่ตัวต่ำเนี่ยไอตัวแรงเนี่ยก็สามารถที่จะยังมาได้อยู่เนาะโอเคไหมต้องหยุดตัวสูงสุดเลยเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อห้าเนาะ เขาบอกว่าพัดลมครับเครื่องหนึ่งเนาะให้กระแสลมที่มีอัตราเร็วสองเมตรต่อวินาที และมีพื้นที่หน้าตัดนะครับ ศูนย์จุดห้า ตารางเมตร ถ้าความหนาแน่นอากาศเท่ากับเท่านี้นะครับจงหากำลังงานของแรงลมนี้เป็นกี่วัตต์นะครับกำลังงานของแรงลมนี้นะครับ กำลังงานหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นวัตต์ถูกไหมครับกำลังงานเนาะตัวกำลังเนาะ นิยามของตัวกำลังนะครับนิยามของตัวกำลังเนาะเกิดจากอะไรครับ เกิดจากงานหารด้วยนะครับหารด้วยเวลาถูกไหม ซึ่งงานหรือว่าพลังงานของเราในข้อนี้เนี่ยพัดลมนะครับพัดลมปล่อยให้กระแสมีความมีความเร็วรวมอย่างนี้แน่นอนว่าต้องมีพลังงานจลน์ถูกไหม ตรงนี้ ถูกไหมครับต้องมีพลังงานจลน์ถูกไหมครับ และพลังงานจลน์หาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหม เอ็ม วี ยกกำลังสองเนาะแล้วก็คูณหาด้วย t ตัวนี้เนาะ ทีนี้ครับทำยังไงต่อครับนะครับ โอเคครับเรามาดูเนาะก็คือว่าเมื่อกี้เรากำลังถูกไหมกำลังตัวกำลังหรือตัว กำลังเนี่ยหาได้จากนะเศษหนึ่งส่วนสองเนาะมวลนะครับมวลเนาะ คูณด้วย v ยกกำลังสองหารด้วย t ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ย ในข้อนี้ของเราเนี่ยเป็นของไหลเนาะของไหลเนี่ยบ่งบอกนะครับเขาเรียกว่าคุณสมบัติของของไหลเนี่ยเราบ่งบอกกันเป็นความหนาแน่นเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยน m เป็น rho เนาะปริมาตรคูณด้วย v ถูกไหม นะเปลี่ยน m เนาะเป็น rho v นะครับตัวนี้ ครับ เปลี่ยน m เป็น rho v เนาะตัวนี้ครับโอเค แล้วก็คูณด้วยนะ เนี่ย v สองตัวนี้คนละตัวนะครับอย่าสับสนเนาะหารด้วย t ตัวนี้ และก็นะครับปริมาตรของของไหลเนี่ยครับปริมาตรของของไหลเนาะ สมมุติว่านี่เป็นนะครับมวลมวลของอากาศของเราเนาะอันนี้เป็นมวลของอากาศของเรานะตัวนี้ อ่ะตัวนี้เป็นมวลอากาศของเรานะครับที่พัดลมนะพัดลม ที่พัดลมเป่าไปนะครับตัวนี้เป็นมวลอากาศเนาะที่พัดลมเป่าเนาะ ถ้ามวลอากาศก้อนนี้ของเราเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัด A เนาะและก็มีความยาวเป็น x อย่างนี้นะครับนะก็อันนี้ก็คือปริมาตรถูกไหมปริมาตรของตัวมวลอากาศเราเนาะเพราะฉะนั้นตัวมวลอากาศเราเนี่ยสามารถเขียนปริมาตรได้เป็น พื้นที่หน้าตัดเนาะคูณด้วยตัว x ถูกไหมครับพื้นที่หน้าตัดคูณด้วย x เนาะแล้วพอ x หารด้วย t เกิดอะไรขึ้นครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้ ก็จะกลายเป็นนะครับความเร็วของตัวอากาศถูกไหมครับก็จะกลายเป็น v ยกกำลังสามเลยเนาะ คูณ a ด้วยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นสมการของเรานะครับตัวนี้สมการของเราที่ใช้เนาะ ทีนี้เราก็จะได้ว่านะครับเรามีตัวแปรที่เราต้องการและกำลังนะครับ ขอมาตอบนี้แล้วกันเนาะกำลังเนาะมีขนาดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองโลครับเป็น หนึ่งจุดสอง ถูกไหม หนึ่งจุดสอง เนาะ ตัวความเร็วเนาะเป็นสองยกกำลังสามพื้นที่หน้าตัดเป็น พื้นที่หน้าตัดเป็น ศูนย์จุดห้า เมตรตารางเมตรเนาะโอเคตัวนี้ ซึ่งคำตอบของเราก็จะเป็น สองจุดสี่ วัตต์นะครับ สองจุดสี่ วัตต์เนาะ โอเคเนาะตอบ สองจุดสี่ นะครับตอบช้อยสี่เนาะเป็นแพทสองนะครับข้อนี้